สาวกเกมระเบิดเพชรและชาว waifu ทั้งหลายคะ เตรียมเฮกันได้เลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ปอมีข่าวดีดีมาบอก ล่าสุดเลยนะคะ ทาง Chens Global Limited เขาได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเกมระเบิดเพชร waifu สุดน่ารักอย่าง Hundred บนระบบ Android สโตร์ไทยแล้วค่ะวู้เกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าถูกใจสายระเบิดเพชรแน่นอน เพราะเราจะต้องมาท้าทายความสามารถในการระเบิดเพชร เพื่อส่งพลังให้เหล่าสาวๆ waifu สุดสวยของเราเนี่ย ได้ใช้ skill โจมตีศัตรูให้ราบคาบไปเลย ฟังดูเหมือนจะเล่นง่ายๆ ใช่ไหมคะ แต่ขอบอกเลยว่าภาพ illust ของสาวๆ ในเกมนี้เนี่ย งานดีมากๆ สวย น่ารัก เซ็กซี่ คือแบบว่ามองเพลินเลยค่ะคุณ Hundred มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ มาดูกันดีกว่าว่าเกม Hundred เขาเอาอะไรมามัดใจเราบ้าง ภาพ illust สาวๆ waifu สไตล์ Live ทู ดี อันนี้คือไฮไลท์เลยค่ะ สาวๆ ในเกมนี้คือมีชีวิตชีวามาก ขยับได้ ดุกดิกได้ น่ารักสุดๆ ไปเลยค่ะ gameplay ระเบิดเพชรสุดเพลิน ง่ายๆ เลยค่ะ แค่จิ้มจิ้มระเบิดเพชร สะสมพลังให้ waifu ของเราไปใช้ skill พิฆาตศัตรูใน dungeon ให้สิ้นซาก ระบบ auto แสนสะดวก สายยุ่ง สายไม่มีเวลาเตรียมเฮ เพราะเขามีระบบ auto ให้เรากดใช้ได้สบายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็เล่นได้ waifu แสนน่ารัก พร้อมธาตุและ skill เฉพาะตัว สาวๆ แต่ละคนเนี่ยไม่ได้มีดีแค่สวยนะคะ แต่ละคนเขามีธาตุมี skill เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนกันด้วย เตรียมทีมให้ดีแล้วไปลุยกันเลยค่ะ interface สุดครีเอทีฟ อันนี้เก๋มากค่ะ เขาเอา concept หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรามาใช้ทำ interface ในเกมด้วย คือล้ำสุดๆ เนื้อเรื่องแสนน่าติดตาม ปกติเกมระเบิดเพชรไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องใช่ไหมคะ แต่เกมนี้มี รับรองว่าอ่านเพลินแน่นอนค่ะ มินิเกม พี วี พี สำหรับสายซ่า ใครที่ชอบความท้าทาย ชอบวัดฝีมือกับเพื่อนๆ ก็มีโหมด พี วี พี ให้ได้สนุกกันด้วยนะคะ skin สุด exclusive จากโยชิตากะอามาโนะใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด skin สุดพิเศษจากศิลปินระดับตำนานอย่างโยชิตากะอามาโนะก็มีให้เราได้เก็บสะสมจากกิจกรรมในเกมด้วยนะ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นเกมระเบิดเพชรที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นอกจากได้ลับสมองไปกับการระเบิดเพชรแล้ว ยังได้ฟินไปกับสาวๆ สุดน่ารักในเกมด้วย ใครที่สนใจก็รีบไปลงทะเบียนล่วงหน้ารอกันไว้ได้เลยนะคะ ถ้ามีข่าวคราวเปิดบริการเมื่อไหร่ ปอจะรีบวิ่งมาบอกทุกคนทันทีเลยค่ะ แล้วเจอกันในเกมนะคะ บ๊ายบายค่ะ